เจ้าบ่ต้องมาหลบเลยไอ้อวด เจ็บขาเบิดปี มันมีคนเสริมน้ำเลยไปไอ้อวด
แกไม่ไปเตะกับเพื่อนเหรอ
ถามมาต่อแก้มมาได้ไหม
เอ้า ไอ้อาร์ตไปใส่ล่ะ
ผมไม่เห็นคลิปนึงอ่ะผมไม่เห็นคลิปนึงที่ ผมใส่สูทอันนี้แหละ ถ่ายมุมข้างอ่ะ แบบโค้งหนาเห็นชัดแห้งเพราะว่าแบบน้อยๆโคตรรออ่ะ
ว่า
นึกว่าเจ็บ
เนี่ย
ก็ยังไม่ได้ไปลดน้ำหนักมากเลย
กลืนไม่ลงเลยอ่ะ
ฮะ
สรุปไปลดน้ำหนักหรือว่าไปนี่มา ไปแบบไปเฮ็ดนาอย่างว่ามา
ไม่ได้เห็นเป็นหยัง มันตอบเดี๋ยว
เห็นรูปเขาถ่ายมือเว้นมือเสาเนี่ยบ่ ย้องนาเลี้ยงงูเนาะ ถ่ายกลับไป
ธรรมดาละ
นี่หว่า
คนมันสิพร้อมไปน่ะ
จังหน่อยมันก็ขึ้น
เมื่อคืน
เขาหนาแหลมได้ว่า
มันลงขา
บอเขาหนาแหลมได้ว่าเจ้าตาค่ำได้มาสั่น
อยู่เดี๋ยว ว่าจะนอนไหม ข้าได้ขวนห้ามันเนี่ย
ตีหามานั่งกินเขาวอยู่ขั้วนะเอา
วันใคร
ใส่
เจ้า
6 โมงเช้า
ว่าใด
อยู่นี่ล่ะ
ผู้ใดว่าปะ ผู้ใดคือว่า
ซิกเกมเดียว
อันที่วิธีเก็บวันตีสามตีเที่ยงเห็นขี่รถเลาะอยู่สั่น
เออ
ที่รถรัวใส่ไอ้คือนอนอยู่นั่นอยู่กับ
นอนอยู่ใส่
พี่หญิง อยู่ห้อง
เออ กรีดออกมาเหรอ
แม่มึงนี่
อะไรอ่ะ
อร่อยอร่อยจ้าจะ
ย้อน
อร่อยอร่อยจ้า
อะไรอ่ะ
ไม่เอาหลังมาเลยเดี๋ยวหลังมาเลย
มึงอยากจะอิ่มก่อนอยากกินก้อย
ผมเตะบอลแบบดีมากวันนี้ผมแบบเก่งมาก
นะครับ วันนี้มีลูกหนึ่ง
ผมเตะสูงเฉยๆ
วันนี้มีลูกหนึ่งผมส่งให้เต้าอย่างโอ้โหอย่างสวยอ่ะ
อื้อหือสวยหน้าสวยหลังมื่นขี้ตม
อืม คือยังทุกคนแบบลืมข่อยไปเลยอ่ะ
จริงยืนเห็นยืนอยู่เฉยๆบอกเหนื่อย
ยืนอยู่ไกลๆไปกับบ่อันพลิกไปเนี่ยเนาะ1-0วันจริง
เออ
ยังมากิน
ฮะ
เพีย
อิหยังกิน
กินอยู่บ่มันขม
กินได้ว่ากินขมคักไหมเอาขมนิด
เมื่อกินดิบบ่แม่นเด้
ไอ้เฮ็ดสุกให้น้ำแน่
ใช่หนูก็ไม่กินดิบเหมือนกัน่
แม เต็มจี
เพราะมาข่อยมาพ่อเอาเงินมาข่อยจะไปซื้อให้
อะไรอ่ะอยากรู้ด้วย
อืม
ไม่รู้หรอก
เป็นอะไรกัน
เอาละพี่
ๆแล้วมีน้ำเปล่าไหมเนี่ย
แม่กำ
หมดหรือยัง
เปิดบ่ล่ะ
มากาม
แน่น้ำแน่เส้นคือเขา
มันได้ยินบ่
น้ำเปล่า
บ่ได้ยินหรอกบ่
ฮะ
ก็นั่งปักสุดอยู่นั่น
ได้ยินดอก
แม่นบ่
น้ำเปล่า
ว่ามันเฉียดมาก
หาขวด
น้ำเปล่าสาม น้ำเปล่าสาม
ไม่เหรอ
เออคือเป็นเงียบๆเขานอนดิ
นอนแล้วไม่ได้นอน
เรียบร้อย
เขาลุกตั้งหนาแต่6 โมงตี 5
น้ำมันไหลออกตา สิห้ามก็คงบ่ได้
ฮัลโหลครับ
พูดกับผู้ใดอีก
โปเองว่าใช่ครับ กินเยอะมากครับ แม่ขอแช่
กินหมดแล้วเหรออยากกินอีกเหรอ
ยัง ไอ้เบิดไป
เอียง
เนื้อห้อง
เนื้อล้วนอ่ะ
แม่น
เนื้อล้วนไปไอ้
เบิดแล้ว
อะไรครับ แบ่งไปขอแบ่งไปลวกหน่อยเด้อครับจาก2 โล บ่หลายดอก
บอกแล้วมันว่าพอ ตกตอนเตะครับตกตอนเตะน้อยหนึง
ล้วนเรื่อยมันยังนิ่ม
เจ้าล่ะไปล้วน
มันขาดแห้งแค่นอน
ไปล้วนเพราะว่าเจ้าสะล้วนนั่นน่ะ
ล่างตาว่านี่แม่ล่างก็หยอดตัว
เอามาสามขวด
ฮะ
5 ขวด
เอาเหรอ
เห็นยกมือเลยเห็นยกมือหาแล้วเอามาหา ต้องเอายามาหยอดก็ ล้างที่ถือไม่ได้ต้องล้างแล้วก็หยอดด้วยค่ะ น้ำหมอ
ก็ผมต้องกินเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
แล้วก็ยาแก้
เพราะว่า
อ้อม
ถ้าอย่างฟังใดฟังหนึ่งอะมันสิปวดฟังนั้นเลยแถวข้างใน ต้องแบบต้องเอาแบบ
ให้ไอ้ยำป้อนปะ
เมื่อโกกิ่งไปว่านี่แม่
พอกินได้จังไหนว่าอันตั้งแต่น้อยๆอันแม่อันยำเนื้อแบบ เนื้อจี้แล้วก็มาแบบ มาพอดจังสิไหม กินเองเด้อ
หนังจีเลยแก
ก็เราเป็นเด็ก
หนังวัว
ย่ำเผ็ดย่ำหนังแม่ก็ดูให้
แต่ว่าแซ่บ
เอาใส่
มีแนวไทยไหม
ไอ้
โยเนี่ยว่ะ
ผมไม่อยากกินดิบอ่ะกินดิบบ่เป็น
เออเดี๋ยวค่อยไปลวก
เออเดี๋ยวมันก็สุก
อันเอาไปลวกได้เลย
เอาไปตากแดดไว้ก็ได้เพื่อมันสุก
เออเรากินเราทำง่ายดิ
นี่ได้จานแล้วค่ะ
มีทิชชู่ไหมอ่ะ
ไม่
มัน
เรียกไว้เนาะ
แรงมาก
ไปล้างแล้วก็
เอาน้ำแม่นลองเอา
มันเริ่มแก่แล้ว ผมเป็นมันแต่ใดแต่ไรแล้ว แต่ว่าแบบว่าปวดฟันบ่มีถอนบ่มีอย่างเลยเด้
บดแดงไปล้วนนะ
พ่อไปพาพี่ท็อปไปถ่าย MV ครับ
เดี๋ยวพ่อขอชิมก่อนจะข้าม
นี่กินได้จังไดอ่ะ ตอนมังไงอ่ะอี มันเป็นจังได
มันจะเหมือน
ชิมมึงด้วยก่อน
บ่
มันก็สิคือแซลมอนอีหยังจังซี่แหม
แม่นปลาแซลมอน ฮะ บ่
บ่ใส่
มึงต้องปลาจังนั้นก็สิเลือดออกแล้วล่ะไม่ต้องห่วง
เกม เกมเวอร์
จังนั้นใจกระทะลุออกมาแล้วล่ะมัน
ยังจัดไม่เสร็จ
อันนี้โอมากาเสะ
ไก่เหรอครับ
บ่เอา
อาริกาโตโกเซมัส
ไปหาเนื้อมากินน้ำกันเด้อ
อาริกาโตโกเซมัส
โอมากาเสะเหรอ
เนื้อปลาไหล
เนื้อปลาไหล
อร่อยอร่อยจ้าน้ำจิ้มอร่อยอร่อยข้าวคั่วอร่อยอร่อยจ้า
แซ่บ
มาเกาแห้งเถอะ ไม่เห็นอย่างอยู่
ไม่กำลังเขียนคิวอยู่
จะเหมือนจริง
ช่วงเนี้ยสิเบิ่งเก่าๆ
ออกวงเท่านั้นแหละใช่ไหม
เอาให้สวยเลยจ้ะ
สวยทุกวันเลยใช่ไหม
กินคนเดียวไม่ค่อยอร่อยต้องกิน
พ่ออยู่บ้าน
เยอะๆ
น้ำประปาที่แบบ
สูงขึ้นอ่ะ
แซ่บแห้งครับ
อันนี้บริแลนเลย สั่งเลยเด้อสั่งเลยสั่งเลยสั่งอยู่เอาเดินเดินนี่ดีผมไม่เลยว่าขันป้ากันเรียนยังไงเลย
แต่ทีมเขารับส่งกันดีเนาะเหมือนเขาดักซ้ายดักขวาดีอะ
ถ้าวิ่งหาช่องไง
ของเราจะส่งบอลไปข้างหน้าก็ไม่เห็นคนแล้ว
วิ่งหยุดวิ่งอยู่แต่ว่าตอนส่งมันติดเขามันก็เลยไม่ไป กินส้มตำครับ
เขาทะเลาะกันเหรอ
เอาสูงขึ้นบ้างไหมผม
นี่เขาเป็นแบบนี้
อยู่นี่มันไม่มีที่แบบวัดความสูงวัดอะไรเลยมันจะน้ำหนักก็เลยบ่ฮู้ว่าจนสูงเจ้าของเท่าใด
ไม่เคยวัดเลย
ความสมส่วนนะบางคนหนักหนักแต่ว่าสูง
เคยวัดตั้งแต่อยู่อันม.3หมดแล้วก็แล้วเลยจนมา4 ปีเหรอ
ก็ไปฟิตเนสก็ไม่มีเหรอ
แล้วฟิตเนสมันก็ต้องมีสิ
ไม่มีวัดน้ำหนักส่วนสูงเลย
บ่มี เทรนเนอร์แม่อันสั่งน้ำหนักให้เขาเจ้าเบิ้ง
อยู่ในบัตรประชาชน
เขาว่าไง ทำไมน้องอ้วนจังอย่างเงี้ยเหรอ
เลยเปิดพุงให้เขาเจ้าเบิ้ง
โอ้
ไอ้บ่ได้ไป
ทำไมอ้วนนะครับแต่ว่าผมมีอันนี้
เอาบ่ได้ไปฟิตเนส
ไม่อ้วนนะ
จับดู
จับเนาะ แล้วเขาเจะแบบว่ามันสิมีบังล็อกไหมเพราะยังเขาเจ้าหยิกเขาเนี่ยเขาเจ้าจับเบิ้งอ่ะแบบ
ล็อกเลย
จับก็คือโคตรเจ็บอ่ะ เฮ้ยทำไมพี่หยิกผมแรงจังเลยครับอ๋อพี่ไม่ได้หยิบครับพี่จับดูว่ามันเป็นยังไง
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่แต่มันก็เป็นวิธีของเขาไง
ทำไมพี่หยิกผมแรงเลยครับ
อย่าไปดูใครบ้านหรอกว่ะ
เปิดให้เขาโอ้โห
เบิ้งในบัตรกับหู บัตรถ่ายราย
ต้องซื้อ
แล้วตอนนี้พุงยุบยัง
ปีแล้ว เอ้ยถ่ายอัน รายเดือนแล้ว
แล้วตอนนี้พุงยุบยัง
ยุบแล้ว
ยุบจริงไหม
แต่ว่ามันยังมีไอ้นี่ แต่ว่าข้างบนอ่ะ ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วคือ
ไปแล้วไม่ทันแล้ว
ไปแล้วไม่มาแล้ว
ไม่กลับคืนแล้ว
4 โมง 5 โมงจะไปฟิตเนส
ไปนำ
เอาจะเบิดแล้วติมองนี่
ฮะ อิหยัง
เบิดคอร์สแล้วติ
บ่ล่ะแต่อ้ายบ่ได้ไปอ้ายบ่มีเวลาไปบ่มีเวลาไปไสเลย
อร่อยไหม
เห็นมันก็ยังซ้อมบ่ายเลิกห่างเที่ยก็6 โมงแลงสิวะแล้วก็ลั่นทุ่มหนึ่งสองทุ่มใช่ แต่ว่าอ้ายสิไปย่างออกกำลังกายซื่อ
เออปรุงไม่ตัวเอาไปใส่
ครับ อ้ายไปออกน้ำเอ้ยอ้ายไปออกน้ำตัวก็ได้ในเมืองเสีย
แม่นหนาเส้นทันเขาฟิตเนสปุ๊บก็ขึ้นเส้นทันไปหากินข้าว
ฮัลโหลค่ะ
อ้วนคือเก่าบัดนี้
เออโอเคค่ะวางไว้หน้าห้องเลยค่ะ
เพื่อ
แต่ว่า แต่ว่าหมองนั้นอะ
ลวกปาก โง่เอ้ยโอ้ยอหย่าง
แต่ว่าหมองนั้นอะ ของเล่นหลาย
ชั่วโมงไงวะ
ต้องค่อยไป200 200กว่าบาท
มื้อละจ้ะหรือชั่วโมงละหรือว่าเป็นมื้อ
มื้อละ
หรือว่าเป็นจ่าย
มื้อละ
อืมแต่ว่าอ้ายไปอยู่นี่สิ
แต่ว่าเขาเล่นได้ตลอด
แต่ว่าอ้ายไปอยู่นี่40 บาท
ไหนทำไมถูกจัง40 บาท
บ่เป็นหยังคันเรารู้วิธีการเล่นแล้วมันก็เป็นเล่นบ่ยาก
ข่อยไปแล่น
เหมือนมันเค็มไหม
9 กิโล9 กิโล9 กิโล
เหมือนเค็มไหม
เครื่องบ่
รู้สึก
9 กิโลจากนาที
ก็เล่นไปเรื่อยมันครบเก้า
9 กิโลกระจากนี่ไปบรรทุม
อ้ายบ่ได้ตั้งเป็น9 นาที อ้ายตั้งเป็นความเร็วแล้วก็ตั้งแบบว่าตั้งเป็นความเร็วแล้วก็
ความเร็วของข่อย 5.5ความชัน3
ของอ้ายความเร็ว 5.5คือกันแต่ว่าความสั้นอ้ายเอา11
แต่ฮอดกิโลสุดท้ายข่อยเอาจนว่าอัน
แล่นได้บ่เนี่ย
เออแล่น
แล่นเอา
เข้มติ
เหงื่อนี่โอ้โหเต็มลู่วิ่งละ
9 กิโลมันน้ำหนักได้แบบระยะทาง
ของอ้ายครับย่างประมาณ40 นาที
ไฟติดไปไอ้อะอิหยังก็ไอ้
ของท่านหวยหวยอยู่พุ่น
ไอ้อันอิหยังก็
กำลังดัง
มันดับไปดังไหม
เอา แล้วซื้อหยังก็ลืม
คุณไหน
เค็มจนขมอ่ะ
ไอ้ต่อ
ไอ้ต่อ
ขมปากเลยเนี่ย
ไอ้ต่อไอ้แซก ยืนไอ้แซกนั่งอยู่ไอ้ต่อ
เนี่ยฟิลเตอร์ข่อยหลุดอ่ะ
อิหยัง
ก็เห็นอันคนอันเกาหลีญี่ปุ่นเขากินเขาบ่
บ่
แล้วเขาส่งหมวกแล้วฟิลเตอร์มันหลุดไหม
โอ้
หน้าแท้กับหน้า
<laughs>
หนูไปดูมาแล้วระเบียบวันที่15ที่บึงกาฬ
ฮะ
เดี๋ยว
ฉันเปิดวงอยู่
ไม่เขาอาจจะพูดถึงปีกายไหม
มันเป็นฤดูกาลที่แล้วพี่
ปีกายอ๋อ
กลุ่มปิด23ครับ
บึงกาฬเหรอ
กลุ่มปิดเริ่มขายวันที่23
บึงกาฬว่าแม่นมองเวทีเขาถล่มนั่นติ
แม่นเสื้อตอนนี้เสื้อปิดรับออเดอร์แล้วนะครับแต่ว่ามีหน้างานขาย5 ตุลา5 ตุลาคม พานทองค่ะเดี๋ยวแม่ไปค่ะโอเคครับ เขาคือประธานเล่นอยู่
เอียงเขาว่าอย่าง
แบบเวทีถล่มน่ะ
<laughs>
ถล่มจริงไหม
เรียกว่าแบบไปเบิ้งอันเนี่ยก็
ลมทุกอย่าง
ฝนเหรอหรือทำไมถึงถล่ม
ลมมาแบบ เหมือนพายุอ่ะ
เหรอ แล้วเวทีก็พังลงมาเลยเหรอแล้วมีคนอยู่ตรงนั้นไหม
ไม่ ใครจะไปอยู่
นั่งอยู่
แห้งป่ะนะ
นั่งอะไรเสร็จ
แล้วไปอยู่ที่ไหนกันถ้าเวลาฝนมาแบบนั้นขึ้นรถไปอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนนั้นน่าจะประมาณ2 ทุ่ม ปวดท้องเลยไปเข้าห้องน้ำตอนลมกำลังเริ่มมา พอนั่งในห้องน้ำปุ๊บ ลมมันกระโชกอ่ะแบบ ทุกอย่าง คือหลังคาเลยมันกระเพื่อ ก็เลยรีบออกมาแล้วก็วิ่งไปหน้าเวทีแบบ
หลังคาห้องน้ำกระพือ
กินซี่เอิญยังไงดีอ่ะ
หลังคาห้องน้ำกระพือ พึ่งอ๋อ
<laughs> มันกระพือ
นั่งอยู่เนาะห้องน้ำปิวขึ้น
ถ้ามันหลุดถ้ามันหลุดออกไปล่ะถ้ามันหลุดออกไปจะตกใจ